ได้ทานได้ศีลแล้วทีนี้เหลือแต่ ได้ปัญญานี่ต้องมานั่งฟัง ถ้าไปคุยกันเองก็ได้ปัญญาแบบนี้ เห็นไหมฝรั่งก็สนใจมาถามธรรมะ เขาก็มีสมาธิเหมือนกันนะก็บอก concentration ถามบอกมีอะไรเหนือพระพุทธเจ้า เขาถามรู้ไหมอะไรเหนือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเคารพอะไรเคารพพระธรรม พระพุทธเจ้าแปลว่าผู้รู้ รู้อะไรรู้วิธีออกจากทุกข์ ดังนั้นทุกศาสนาถ้าทุกคนเกิดมาแม้แต่สัตว์ก็ทุกข์ ทีนี้จะออกจากทุกข์ได้ยังไง พระพุทธเจ้ามาเจอหนทางดับทุกข์ได้ก็เลยมาบอกเจ้าของเจอก่อน เห็นและนิพพานและพ้นจากความเป็นทุกข์ก็มาบอกพวกเรา ทางพ้นทุกข์ก็มีสามอย่าง ต้องทำให้มันผสมกันให้ได้นะมีศีลมีสมาธิมีปัญญา ถ้าขาดสามตัวนี้แล้วไปไม่ถึง ตัวทำทานนั้นเป็นเสบียง เสบียงหมายถึงอะไร จะเดินทางมันต้องอาศัยเสบียงมีน้ำมันไหมมีเงินทองไหมมีกับข้าวไหม พึ่ง นั่นเขากำลังเทศนาให้ฟัง เขากำลังล้างจาน เห็นไหมเซาเบอร์ ต้องอาศัยน้ำ อาศัยความดันน้ำ ทำความสะอาด ทีนี้ อันนั้นทำงานตอนนั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่นะใจเราสะอาด โอ้โหมันสะอาดกว่าแก้วอีก ใจที่มันใสมันไม่มีความทุกข์ไง อย่างนี้ถ้ามีความทุกข์ความกังวลใช่ไหมจะนั่งฟัง สักแป๊บหนึ่ง บางที ตอนนี้ไปล้างจานดีกว่าเพราะคนเขาไม่ล้างไม่ต้องไปแย่งกัน ก็มีปัญญานะ เห็นไหม บางทีพอจะได้อันนี้มันก็มีปัญญาตัวมาตัด ไปไล่เก็บเศษเงินก่อน ไอ้แบงค์หล่นอยู่แถวนี้ยังไม่เก็บหรอก <laughs> ปัญญาก็แต่ละคนไม่เหมือนกันนั่นเขาก็สอนเราไง อย่างตะกี้เนี่ยเอา iPad มาตั้งเขาก็เปิดดู เขาบอก fail ความผิดพลาด คนเขาทำผิดให้ดู ไปเห็นอันหนึ่งอะไรรู้ไหม อยากถ่ายรูป กวางกำลังกินหญ้าอยู่ ก็เข้าไปถ่ายอุ้ยมันไม่ชัดเข้าไปใกล้ๆมันก็คงรำคาญ มันเห็นคนเข้ามาใกล้มันเลยเอาเขาขวิด <laughs> คราวนี้ถ้าเราเห็นบอกโอ้ทีหลัง อย่าไปทำอย่างนั้น มันผิดพลาด ใช่ไหมความผิดพลาดประจำอาทิตย์นี้มีใครทำบ้าง ทีนี้ทำแล้วมันก็ ใครละเจ็บเจ้าของเจ็บ ทีนี้เขาทำอะไรให้เราดูเขาเจ็บให้เราดูทีหลังเราจะไปใกล้ๆกวางก็ต้องระวังด้วยนะเพราะเข้าไปแล้วมันจิก นี่ยังไม่มีคนไปถ่ายเมืองไทย เจตนาดีนะเอากล้วยเอาอ้อยไปให้ช้าง ช้างก็เออมีคนเมตตาก็จะเอากล้วยมากิน จะให้ธรรมดาก็ไม่ให้อยากนึกสนุก โยกซ้ายโยกขวา ช้างมันก็หิวเหมือนกันเนาะบางทีมันก็รำคาญจะให้กินก็ไม่ให้กินดึงเข้าดึงออกมันโมโหก็โดดมา เหยียบนะเห็นไหมกระโดดอย่างนี้
พี่อลิสาน้องบอกให้เขามานี่ก่อน
มามาเอาเงินร้อยเงินพันอย่าไปเงินห้าเงินสิบอย่าไปเอา
พี่อลิสาอย่าเพิ่งทำ
ขยันเป็นเวลาอย่างนี้
ไม่ ท่านเขาบอกให้หยุดก่อน
ขนาดพระมาโปรดยังไม่เอาเลยนี่
ชอบตามให้พระโปรด
ฟังอยู่อาจารย์หนูฟังอยู่
แต่มันรบกวนเขาพี่ออกมาก่อนอย่าไปขัดใจเขาสิมาก่อน
ถ้ามีลูกจะดื้อ ถ้ามีแฟนก็บอกยะไปเลยใช่ไหม เพราะว่าถ้าทำอย่างนี้ปุ๊บผลจะเป็นยังไงเหมือนเราใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา มันจะหวานไหม ถ้าเป็นน้ำตาน้ำปลาหวานมันไม่ต้องใส่น้ำตาล ใช่ไหม
คำนี้ฝรั่งก็เพิ่งจะมา
โดน record แล้ว
ขอให้ลูกค้าขายดิบขายดี
อ่าความจริง เออเดี๋ยวจะเล่าเรื่องให้ฟังลักษณะอย่างนี้แหละ ตะกี้เห็นไหมเข้าไปไปขวิด เข้าไปใกล้กวางกวางก็เลยขวิด
ทำดีเขาดีเลยแก
ลักษณะอย่างนี้บางที ตอน มีอยู่ครั้งหนึ่งไปด้วยกันจำได้ไหม สามทุ่มจะนอนต้องลุกมาปลุกเลยบอกอาจารย์ทำสังฆทานให้หน่อยสังฆทานอย่างกี้เนี่ย จำได้ไหม
จำจำได้แล้วครับ
เราไม่เกี่ยวแล้วนะเราจะพักแล้วสามทุ่ม ไม่ได้เลยอาจารย์เอ้ยผีมันจะเล่นงานครับมันบ้านั่น บอกไม่ฟังกัน เรื่องเป็นยังไงแล้วโยม จริงๆนะเขาขับรถมาให้ ห่อถุงสังฆทานเนี่ย เขาตามมาแล้ว ว่าจะทำบุญให้เขา เมื่อจะทำบุญให้เขาเขาตามมาตั้งแต่ฮาเก้นนะขี่รถจากฮาเก้นไปถึงนู้นจากอีดาอุเบอร์สไตน์นะ ปรากฏว่า ก็อย่างนี้แหละ พอถึงเวลา เห็นไหมนั่งมาตลอดขับรถไปให้จนถึงที่นะ พอถึงเวลาเอาใครไม่สนใจแล้วนะเราก็จะให้พรนะ ตอนนี้สำคัญนะ ที่สำคัญไม่สำคัญเขาอยากได้ตอนนี้ ก็เหมือนอย่างตะกี้เห็นไหมช้างอ่ะ จะให้ก็ไม่ให้ยื่นให้ยื่นให้มันหิวมามัน ฆ่าเลยตาย เหยียบเอาเลยเพราะอะไรเขาหิวของเขาเราไปยั่วเขาทำไม เราอ่านใจเขาถูกเลย ช้างก็เรื่องของช้างตะกี้กวางเห็นไหมมันขวิด ทีนี้ผีมัน เจ้ากรรมนายเวร โยมมาสอนเหมือนโยมเลยแหละ สอนยังไงรู้ไหม ขับรถมารับอาตมาจากฮาเก้นนะไปนู่น เขาตามไป รู้ว่าตามเพราะอะไร เราไม่ได้สนใจ พอถึงเวลาอ่ะเสร็จแล้วนะถวายสังฆทานปึ๊บ ผัวมาพอดีที่ขับรถเหนื่อยมา วางปุ๊บตายรีบไปเหมือนกันเลยภาพเนี้ย วิ่งเอาไปให้เขา เราไม่เกี่ยวหรอกเพราะว่า พวกรับก็รับใช่ไหม พวกไม่รับก็โอ้ตายแหม เห็นผัวกับคว้าเอากับข้าวไปจะเลี้ยงผัว ไม่ได้กรวดน้ำ เราก็ไม่รู้เรื่องนะ สามทุ่ม มันมาทวงเลย อุตส่าห์ตามมาตั้งแต่นู่นว่าจะให้ทำสังฆทานแล้วไม่ ทำไมไม่อุทิศให้ฉัน มันเข้าเลยเป็นบ้า แล้วทำไมเมื่อ อาตมาก็พักอยู่ที่นึงก็ไปเคาะประตูอาจารย์เกิดเรื่องเรื่องอะไรพาคนบ้ามา ทำยังไงแล้วนี่ ผีมันจะเอาบุญไม่มีให้เขา ก็อุตส่าห์หิ้วสังฆทานไปจนถึงเวลาจะกรวดน้ำหนีจ้อย ภาพมันจะเหมือน เอาเอากล้วยไปให้พระเอ้ยเอาไปให้ช้างพอถึงเวลาเขายื่นมาจะยังไง
เสียดาย
มันโมโหทีนี้
เก่งเหลือเกินยกเลย
ผีก็เหมือนกันนะกำลังจะรอส่วนบุญอยู่ โยมเชื่อไหม บทสวดมันมีนะ ข้าวน้ำที่ถวายเนี่ย มายืนอยู่นอกฝาเรือนเข้าไม่ได้นะ เขาเห็นว่าข้าวน้ำที่เราให้ ไม่ใช่ให้เขานะ ถวายพระแต่อุทิศ เขาไม่ได้มากินเองเหมือนอะไร ทำเป็นเอาไปนั่นให้นกให้หนูกิน แต่ที่เขาเห็นฉันทำแล้วฉันอุทิศส่วนกุศลใช่ไหม ให้พระเจ้ากรรมนายเวรใครมีกรรมมีอะไรกันที่ทำมาทั้งหมดตอนจะให้ตอนเนี้ยจะกวดไม่กวดไม่สำคัญแต่ว่าได้ฟังว่านึกในใจฉันอุทิศส่วนนี้ให้ แต่ถ้าเกิดมองกลับกันปุ๊บนะ ทำมาทั้งหมดตอนจะได้แต่โยมไปเห็นก๋วยเตี๋ยวให้ฝรั่ง มันเลยเหมือนกับกำลังจะได้ดีๆแต่ว่าทิ้งอันนี้จะเอานั้นก็เหมือนอย่าง จริงนะผัวก็ขับรถมาให้จากฮาเก้น แต่อย่าลืมไอ้ที่ขับรถไปให้จนถึงนู่นทั้งครึ่งวันค่อนวัน เพื่อจะทำบุญแล้วก็ให้เจ้ากรรมนายเวรให้ผีนั่นแหละที่เขามาตามทวงเรา แต่พอถึงเวลาจะให้ใช่ไหมก็เหมือนซื้อไอ้ไปทัวร์ทั้งหมด เพื่อจะไปสนุกไปเอากล้วยไปให้ช้างแต่พอถึงเวลาช้างจะกินดึงหนีซ้ำช้างโมโห อุตส่าห์ขี่รถทัวร์ไอ้ขี่เครื่องบินไปทัวร์เมืองไทยเลยไปโดนย้าช้างอยู่อยุธยาเหยียบตาย ผีเล่นงานอันนี้ช้างเล่นงาน มันสอนใช่ไหม ฉะนั้นบางอย่างถ้าเราสังเกต อ่านหนังสือพิมพ์ก็ช่างอย่างตะกี้เนี่ยโยมทำเนี่ยก็ลงปงเป้งเนี่ยฉันฟังอยู่หรอก โยมฟังอาตมากับอาตมากับพวกนี้ฟังโยมเนี่ยเขาฟังโยมมากกว่าเพราะเสียงเขาลงกุ้งเก้งกุ้งเก้งอยู่เสียงแก้วหล่นป้งเป้งเป้งนั่นแหละ
อันนี้ใช่
ผีเขาปัดมือรู้เปล่า เอาเนาะ
นี่ก็ฟังนี่ก็ฟังก็ได้ทั้งหมด
เออ จริงๆอ่ะโยมโยมเป็นต้นต้นแบบไงบางทีก็จะมีตัวตัวสังเกตว่าอ๋อเขาสอน
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
อย่างตะกี้เนี่ย ในอาทิตย์นี้มีใครทำพลาดมั่งเขาเอาวิดีโอมาให้ดู เข้าไปถ่ายรูปกวางกินหญ้ามันทางถ่ายไม่ชัดเข้าไปใกล้กวางกินหญ้ามันทำอะไร เขาแหลมๆมันเสียบเอาเลยเอา โอ้ทีหลังเราต้องเข้าใจกวางนะอยู่ห่างๆไว้ดีเข้าใจช้างนะ บางที อยู่กับผีเข้าใจผีมั่งหรือเปล่า บางทีไม่เข้าใจผีนะ
ไม่น่าถึงไม่รวยสักที
ผีเขาอยู่เฉยๆยังไม่ทันเลยเสียงก็ก็แก๊กแล้วก็ไปบอกว่าผีหลอก เหมือนกับเรายังไม่ได้ทำอะไร บอกแกใช่ไหมไปทำแก้วแตกนะเอ้า ฉันไม่รู้เรื่องมาตูบฉันทำไมเห็นไหมผีก็น้อยใจนะเห็นไหม อันนี้ เราเราไปตู่สุ่มสี่สุ่มห้าบางทีผีเขามีแต่เขาไม่ได้ทำก็ไปหาว่าเขาหลอก ไปหาว่าเขาอย่างงู้นนี้ ไม่ดี อ่ะเนาะวันนี้ได้ยินได้ฟังธรรมแล้วให้พรไปก่อนแล้วเที่ยวนี้ปกติต้องเทศก่อนแล้วก็ให้พรทีหลัง อันนี้ใจดีนะเนี่ยให้พรก่อนแล้วก็เทศทีหลัง
โชคดีนะที่กรวดน้ำเสร็จ
กรวดน้ำเสร็จก่อนแล้วค่อยไปทำนะ
เริ่มกรวดน้ำเสร็จได้พรเสร็จแล้วลุกทำก๋วยเตี๋ยว
โอ้ ไม่น่าเดี๋ยวกรวดน้ำเสร็จแล้วถือว่าได้ตังค์แล้วฉันไม่เอาแล้วไปเลยดีกว่า
เอาสิบออยแทนที่จะได้ร้อย
ไม่เป็นไรสวดมนต์กรวดน้ำทุกวันก็วันนี้ก็ขออนุโมทนาขอโทษที
เออเออ เอาละรู้ละ
คนหิว
ตอนตะกี้เนี่ยที่เขาถามฝรั่งถาม บอกธรรมะเขาบอกว่า พระพุทธเจ้านี่มี มีใหญ่สูงสุดแล้วเขาว่ามีใครสูงกว่าไหมเขากำลังจะคงไปหาก๊อตของเขาละมั้ง แล้วก็บอกจริงๆมันมีธรรมชาติตัวหนึ่งนะ ที่พระนิพพานพระพุทธเจ้ารู้อ๋อธรรมชาติอันนี้ ถ้าใครไปถึงตรงนี้แล้วจะไม่ทุกข์ พระองค์ก็นับถือกัน ไม่นับถือไงทิ้งลูกทิ้งเมียไปนะนะเป็นเจ้าชายเนี่ยสบายกันนั้นทิ้งไปทำไมก็ไปหาความสุขจริงๆอยู่กับลูกกับเมียอย่าคิดว่ามีความสุขมากนะอยู่กับสมบัติเห็นไหม ชิงดีชิงเด่นแข่งแย่งกันกษัตริย์ก็ฆ่ากันรบกันเนี่ยเพราะอะไร ไม่มีความสุขจริงหรอก ขัดแข้งขัดขากันที่เป็นใหญ่แม้แต่ผู้หญิงก็แย่งกันไปแย่งกันมาไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง สุดท้ายไปออกบวช หาอะไรก็หาตัวนิพพานหาตัวไม่ทุกข์ เสร็จแล้วก็กลับมาบอกลูกบอกเมียนะ บอก ทำให้บวช ทำไมจะได้ออกจากทุกข์ พอรู้อันนี้ก็เลยว่าอะไรที่ ที่สูงสุด ก็คือธรรมะ พระองค์จะเคารพธรรม ทีนี้ลักษณะเดียวกันนะเคารพยังไงพระสารีบุตรกำลังอบรมพระเณรอยู่ พระองค์เดินมา จะเข้ามาโอ้ได้ยิน พระเณรนั่งตั้งใจฟัง ยังไม่เข้า ยืนอยู่ข้างนอกเลยนะ เพราะถ้าเข้ามาพระเห็นต้องลุกรับต้องเขากำลังเทศสอนเลยเลิกเลยเห็นไหมนี่คือเคารพธรรม คือนิ่ง ใครสามารถนิ่งได้ แต่บางทีก็จะต้องมีมารมากวนใช่ไหมตอนนี้ถึงเอาเร็วเราจะสวดมนต์เชิญเทวดาสมันตาตุติ๊บติ๊บมาแล้วแฮนดี้ขึ้นมาเลย อยู่ไม่ได้เลยเทวดาเชิญแล้วออกไปเลยนะ เป็นยังไงตอนอื่นไม่มานะจะมาตอนนี้นะเห็นไหม ฉะนั้นสังเกตดีๆมันจะมีธรรมะสอนเรา คราวนี้ถ้าเกิดว่าเออ เราทำความดีแล้วเราอุทิศส่วนกุศลเจ้ากรรมนายเวรนะ อุทิศให้เทวดาแล้ว แม้แต่จะฟังธรรมยังไปเอาไปเชิญเทวดามาฟัง จริงๆพวกเรามันก็มีเทวดาอยู่ในตัวนะ ถ้าไม่มีมานั่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอกบุญไม่ถึง บางคนหมดบุญจะมาตายก่อนก็มี ไม่มีบุญเทวดาก็พามาฟังธรรม ทีนี้เทวดาในตัวตายไปแล้วไอ้ตัวเทวดาไอ้ความคิดที่เราจะเป็นเทวดานั่นมันมาอยากทำความดีนั่นแหละ ฝรั่งเขาก็มีเทวดาของเขา เรานึกไปนึกมาไปไปเดสเดนไปเห็น เทวดาเยอะนะ นี่เคินนี่โบสถ์เคินนี่ก็เทวดาเยอะ บางทียังได้ความคิดอันหนึ่ง มีฝรั่งมาถามเธอไปทำบุญทำไมห้าสิบออยยี่สิบออย บน เขาก็เลยบอกว่าไงรู้ไหม เรารู้ไหมไอ้โบสถ์เธอใหญ่ๆนั่นนะ ใหญ่จริงๆนะ ไม่ได้ถูกๆนะใครสร้าง ห้าสิบออยเธอยังไม่จ่ายเลย เออ แล้วใครสร้าง คนมีบุญ เศรษฐีของเธอนะถวายให้ทีให้โบสถ์นะไม่รู้เท่าไหร่มันถึงสร้างได้ใหญ่โตขนาดนั้นหมดเงินขนาดนั้นเขาเสียสละนะมันถึงจะเป็น นี่พูดเสียสละไปแล้วได้วัตถุ ก็เลยเห็นเป็นวัตถุใหญ่โตมโหฬารมีแต่อิฐมีแต่ปูนเต็มแล้วก็ไปดูศิลปะว่ามันสวย เธอเคยดูหัวใจคนสร้างไหม เขาต้องมีศรัทธา บางทีมีศรัทธาอย่างเดียวก็ไม่ใช่ต้องมีปัญญา เพราะงั้นมีแต่ศรัทธาอย่างเดียวถูกหลอก บอกอะไรมาก็เชื่อไปหมด มีเท่าไหร่ก็โขนเงินให้เขาหมดแล้วก็มาถูกต้มซ้ำ เพราะว่ามีปัญญา ฉะนั้นการที่จะมีปัญญาได้มันก็ต้อง ได้ยินได้ฟัง อะไรถูกอะไรควรอะไรผิด ฉะนั้นอย่าศรัทธาโดยที่ไม่มีปัญญาไม่งั้นจะถูกหลอก อ๋อ อ่ะได้ยินได้ฟังแล้วคุยกันซะทีนี้
จบแล้วใช่ไหมเนี่ย
จบแล้วไม่มีอะไรต่อ
เลยผ่านไม่นานครับ